ออกเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกัน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวหรือว่าได้เจริญสติแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเถอะนะ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่พอรู้ตัวปุ๊บ เราก็สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าหายใจออก มีความรู้สึกรับรู้ที่ต่อเนื่อง สติของเราก็ตั้งมั่นขึ้น จะทำอะไรจะลุกจะก้าวจะเดิน จะเข้าห้องส้วมเข้าห้องน้ำรู้ว่าใจปกติ สติปัญญาพากายไปพากายทำตั้งแต่เช้าขึ้นมาจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ ใจของเราสงบปกติหรือว่าใจของเราเกิดความกังวลเกิดความฟุ้งซ่าน เราก็พยายามวิเคราะห์พิจารณา หาเหตุหาหาผลแต่ส่วนมากจะไปวิเคราะห์พิจารณาด้วยปัญญาของโลกิยะ ซึ่งเขาก็ปิดกั้นตัวเขาเองเอาไว้เลยทีเดียว เพียงแค่การเกิดของวิญญาณเขาก็หลงเกิด หลงเกิดยังไม่พอ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดก็มาปกปิดเอาไว้หลายส่วน ความ โลกธรรมแปดก็มาปกปิดเอาไว้ ถ้าเราไม่ได้มาเจริญสติมีศรัทธาน้อมกายเข้ามาเจริญสติลงเข้าไปอยู่ เน้นเข้าไปรู้ที่กายของเราลึกลงไปรู้ที่ใจของเรา ลักษณะของใจที่ ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไรลักษณะของใจที่ปกติเป็นอย่างไรลักษณะของใจที่ คลายความยึดมั่นถือมั่นเป็นอย่างไร เราก็จะมองเห็นชัดเจนแต่เวลานี้ สติความรู้ตัวของเรามีน้อย เราก็ไม่ค่อยจะสนใจกันไม่ค่อยจะสร้างขึ้นมาอาจจะสร้างขึ้นมาก็สร้างขึ้นมาได้นิดนิดหน่อยหน่อย ไม่ค่อยสร้างให้ต่อเนื่อง นี่ก็เลยไป ไม่เข้าใจในชีวิตของเราไม่เข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องอัตตาเรื่องอนัตตาคำว่าอัตตาเป็นอย่างไรคำว่าอนัตตาเป็นอย่างไร อะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนามใจที่ส่งไปภายนอกหมายความว่าอย่างไร ถ้าเราเจริญสติเข้าไปคอยสังเกตคอยวิเคราะห์รู้ไม่ทันต้นเหตุเราก็รู้จักระงับยับยั้งเอาไว้ สักวันหนึ่งเราก็จะเห็นถ้ากำลังสติของเรามีกำลังที่เพียงพอ กำลังอานิสงส์บุญบารมีของเรามีเพียงพอแต่ละวันตื่นขึ้นมาใจของเราน้อมไปอยู่ในกองบุญกองกุศล ใจของเรามันคลายกิเลสออกจากใจของเราคลายความโลภคลายความโกรธ ไม่เห็นแก่ตัวมีแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตน มีสติปัญญารู้จักรับผิดชอบต่อสมมุติต่างๆอะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติ ใจอยากจะปล่อยใจอยากจะวางแต่ถ้ายังแยกรูปแยกนามหรือว่า ใจยังไม่คลายออกจากอารมณ์ออกจากความคิดต่างๆเขาก็ปล่อยวางไม่ได้ นั่นก็ปล่อยวางได้อยู่ระดับของของสมมุติแต่ใน ในส่วนลึกๆนั้นก็ต้อง กำลังสติปัญญาของเราต้องแหลมคมจริงๆแหลมคมแล้วก็ต่อเนื่อง ว่าเขาเกิดอย่างไรไปอย่างไรมาอย่างไรทำไมใจของเราถึงเป็นทาสของความทะเยอทะยานอยากทำไมใจของเราถึงเกิดกิเลส กำลังสติต้องหมั่นสังเกตต้องหมั่นวิเคราะห์ความรู้ตัวหรือว่าสติของเรา พลั้งเผลอไม่ได้เด็ดขาดเลยนอกจากเราจะนอนหลับจนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ในการคลายในการเอาออก แต่ก็ไม่เหลือวิสัย ยิ่งฝึกเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ยิ่งทำความเข้าใจทำความเข้าใจแล้วคลายออกให้มันหมด จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาล้วนๆเพราะว่าจิตของทุกดวงนั้นสะอาดบริสุทธิ์มาแต่เดิมความไม่เข้าใจ เขาถึงเกิด เพราะว่าเขาเกิดมานาน แต่ได้มาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์มีกายเนื้อเข้ามาห่อหุ้มแล้วก็มีส่วนรูปแล้วก็มีส่วนนาม เราต้องเดินตามแนวทางของพระพุทธองค์เข้าไปวิเคราะห์เข้าไปศึกษาจริงๆถึงจะเห็น น้อยคน ถ้าไม่มีความเพียรที่ต่อเนื่อง อยากที่จะคลายตรงนี้ได้ แต่การทำบุญการให้ทานสร้างบารมี ทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมอย่าไปปิดกั้นตัวเราเอง มันสร้างบุญสร้างอานิสงส์สร้างบารมีให้มีให้เกิดขึ้น อะไรก็สู้แรงบุญไม่ได้อะไรก็สู้แรงกุศลไม่ได้ ทำได้น้อยจนกว่าจะเต็มเปี่ยมทำไปทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ กำลังสติกำลังปัญญาอยู่ที่บ้านเราก็ได้ทำบุญอยู่ที่ไร่ที่นาที่ทำการทำงานเราก็ได้ทำบุญ มองโลกในทางที่ดีถ้าผิดพลาดเราก็รีบแก้ไขใหม่ผิดพลาดเราก็รีบแก้ไขใหม่ แก้ไขทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจของเรา เราก็จะอยู่กับบุญบุญอยู่ในระดับของโลกียะบุญอยู่ในระดับของโลกุตระ สมมุติกับวิมุตติเขาก็อาศัยกันอยู่ ธรรมกับโลกก็อาศัยกันอยู่ กายกับใจก็อาศัยกันอยู่ ถ้าเราไม่ได้สังเกตวิเคราะห์ให้รู้เห็นเหตุเห็นผลจริงๆเราก็จะไม่เข้าใจในส่วนลึกๆแต่ใจทุกดวงก็ปรารถนาที่จะหาทางดับทุกข์ปรารถนาหาทางที่จะหลุดพ้น ก็ต้องพยายามกันนะอย่าพาปล่อยโอกาสทิ้ง อย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่าไม่มีโอกาสว่าไม่มีเวลาทุกคนมีโอกาสทุกคนมีเวลาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก จะ ถึงช้าหรือถึงเร็วก็ขึ้นอยู่กับอานิสงส์บุญบารมีขึ้นอยู่กับความเพียรของแต่ละบุคคล ที่จะ แก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเอง อย่าไปโทษคนโน้นอย่าไปโทษคนนี้จงโทษตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาผิดพลาดแล้วก็รีบแก้ไขใหม่ผิดพลาดแล้วก็รีบแก้ไขใหม่แต่ละวันตื่นขึ้นมาเราได้สร้างประโยชน์อะไร เราได้สร้างคุณงามความดีอะไร หลวงพ่อก็พาทำพาสร้างอยู่ตลอดเวลาทั้งสมมุติภายนอกทั้ง การเจริญสติการเจริญภาวนาบุคคลที่มีสติมีปัญญารู้จักแนวทางแล้วจะไปทำความเพียรเพียรภายในอยู่ตลอดเวลาตื่นขึ้นมาก็รู้ใจของเรารู้ไม่ทันต้นเหตุเราก็รู้จักระงับยับยั้งเอาไว้ช่วงใหม่ๆก็อาจจะเป็นการฝืนเป็นการทวนกระแส ถ้าใจของเราคลายแล้ว ใจของเราก็จะตกกระแสธรรมการละกิเลสของเราจะหมดจดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรของเรา รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยประกาศด้วยตนเองด้วย ถึงจะถึงจุดหมายปลายทางไม่ใช่จะไปเที่ยวให้คนโน้นเขาสอนคนนี้เขาสอน เราจะเริญสติเข้าไปมันพร่ำสอนใจของตัวเราเองนั่นแหละเขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งของตน ช่วงใหม่ๆใจของเรายังหลงถ้าไม่หลงเขาไม่ได้มาเกิดหรอก เขาหลงเขาถึงได้มาเกิดแต่ไม่มาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ในร่างกายของมนุษย์มีอะไรอีกเยอะแยะที่เราจะต้องศึกษา ที่เราพากันสวดพากันท่องขันธ์ห้าเป็นของหนักขันธ์ห้านั้นมีอะไรบ้าง นี่แหละอะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนามทำไมเขาถึงหลงทำไมเขาถึงยึดเราก็ไปยึดเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราคลายได้เราละได้เราก็จะมองเห็นหนทางเดินขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ จะเดินถึงจุดหมายปลายทางหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรของเรามีโอกาสก็อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งทั้งบุญภายนอกภายในเราก็พยายามพากันทำคิดดีทำดีการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมใครญาติโยมท่านใดมีโอกาสอยากจะมาร่วมบุญช่วยสร้าง องค์พระศรีอริยเมตไตรมาช่วยกันก่อมาช่วยกันสร้างท่านอาจารย์นิยมกำลังจะพาเริ่มทำแล้ว มาถืออิฐถือปูนมาช่วยกันก่อช่วยกันสร้างให้เป็นสิริมงคลใครมีเวลาก็มานะ มาช่วยกัน มาช่วยกันให้เป็นสิริมงคลอยากจะดับทุกข์ได้ละทุกข์ได้ก็ต้องเจริญสติเข้าไปละกิเลสภายในอีก หลวงพ่อก็จะพาทำทุกอย่างเท่าที่จะเป็นบุญเป็นอานิสงส์ตอบแทนแผ่นดินตอบแทนคุณของพระพุทธองค์ตอบแทนคุณของสมมุติต่างๆเราทำความเข้าใจกับสมมุติแล้วก็เคารพสมมุติไม่ยึดติดสมมุติอยู่กับสมมุติใช้สมมุติให้เกิดประโยชน์ถึงเวลาเวลาเราก็ต้องในวางสมมุติแม้แต่กายของเราก็เป็นก้อนสมมุติ อย่าพยายามปล่อยวันเวลาทิ้งเอาละวันนี้หลวงพ่อขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไปพระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันนะ